เดินทางมาพัก ที่วัดหม่องกัวออกจากแม่จันทะมาตอนเย็น เมื่อวานในวันที่ 29 อาจารย์ณรงค์ก็ติดต่อหารถ ไปรับมาแต่ทางก็ลำบากน่าดูเหมือนกัน ถ้ารถไม่ใช่รถคานรถโฟเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วออกมาไม่ได้ ทางก็ยังไม่สำเร็จแต่เขาเทคอนกรีตเป็นบางช่วงบางช่วงเหมือนกันจากแม่จันทะมาได้หน่อยมาแค่ประมาณอยู่ไหน จากอยู่ไหนมาก็เหมือนเดิม เช้าฉันเสร็จแล้วก็เลย ลงมาถ่าย พระอุโบสถที่อาจารย์ณรงค์เขาสร้างไว้ ก็สวยงามดีนะก็เป็นไม้ตะเคียนโบสถ์ไม้ตะเคียนเขา ทั้งหลังเลย ถ่ายด้านนี้ เอาภาพเขาด้วยของวัดหม่องกัวสัญลักษณ์ ถ้าถ่ายใกล้ก็ไม่ได้ทั้งอุโบสถเมื่อกี้เข้าไปถ่ายแล้วก็ได้แต่บางส่วน มาแล้วก็บันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อย ก็หลายปีนะไม่ได้มาเนี่ย จะเป็น10 ปีแล้วมั้งไม่ได้มาเนี่ยต้องมาต้องก็ยังไม่ได้ทำอุโบสถก็ไม่มีมีแค่ อาศาลาหลังเก่าแค่นั้นเอง นี่พระโก้ อาจารย์ณรงค์ชวนออกไป อุ้งผางด้วย ไปซื้อไปดูอุปกรณ์รถอะไรรถอะไรต่ออะไรครับรู้เพราะโก้ก็มีความรู้เรื่องรถอยู่ เย็นๆนู่นมั้งถึงจะเข้า อย่าดูว่าพรุ่งนี้ จะสตาร์ทต่อได้หรือเปล่า <laughs> ให้เดินไปนู่นแหละข้ามเขาไปที่เลทงคุ แล้วก็ คิดว่าจะออกจากเกียนทองยังไงเนี่ย เห็นเขาพระโกพนัส โยมพ่อเขา มาทางตะเกียนทองอ่ะ อีก 6-7 คืนเนี่ยน่าจะถึง พักขาสัก2 คืนก่อนถึง ค่อยเดินทางต่อ เนี่ยก็เก็บภาพพระอุโบสถเขาไว้หน่อยสถานที่ของวัดปองกัวเขา พระประธาน ในพระอุโบสถของวัดหม่องกัวของอาจารย์ณรงค์ แล้วก็ทำโบสถ์ ไม้ไว้สวยงามมาก ถ้าอยู่ข้างนอก หลายสิบล้านเลยนะ หลังนี้ ทำด้วยศรัทธาญาติโยมเงินบริจาคข้างนอกบ้าง ก็ใช้ต้นทุนมาเท่าไหร่ เพราะว่าไม้ในนี้ราคามันไม่แพง ทำได้ศิลปะ ของกะเหรี่ยง ผสมพม่า พระอุโบสถไม้ แต่ว่าพระพุทธรูปนี่หล่อด้วยโลหะ พิมพ์ มหาจักรพรรดิ ศิลปะ ไปในทาง มอญทางพม่าเนี่ย กะเหรี่ยง <laughs> เขาก็จะศิลปะคล้ายๆกัน นี่ ให้อยู่ข้างนอกสร้าง ต้องใช้ต้นทุนมากเลยนะเพราะว่าไม้มันแพงไม้มีราคา ถ้าอยู่ในนี้เราก็ ลดต้นทุนได้เยอะหน่อย ทำไว้กว้างขวางดีมีอาสน์สงฆ์ ฐานพระอุโบสถ สวยงาม ฝ้าเฟอก็ชักเป็นหลุมนะศิลปะแบบทางพม่าเหมือนกันนะเคยเข้าไปก็จะชัก หลุมเพดานไฟ